ฟลุ๊ค พชร ทวีตซัดเดือดพรรคก้าวไกลเป็นภาระถ้ามีปัญญาจัดตั้งรัฐบาลให้สำเร็จตั้งแต่แรก พรรคเพื่อไทยก็ไม่ซวยกำลังเข้มข้นสำหรับการเมืองไทยทางด้าน ฟลุ๊ค พชระ หรือ ฟลุ๊คเดอะสตาร์ อดีตนักร้องและนักแสดงที่ผันตัวมาเล่นการเมืองโดยการเลือกตั้ง 2566 เป็นหนึ่งในผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อลำดับที่ 50 ของพรรคเพื่อไทยได้ออกมาเคลื่อนไหวทางทวิตเตอร์ซึ่งทางด้านฟลุ๊ค พชระมีการเคลื่อนไหวผ่านทางทวิตเตอร์ซัดเดือดพรรคก้าวไกลระบุว่า ถ้าก้าวไกลมีปัญญาทำให้สำเร็จแต่แรกวันนี้เพื่อไทยไม่ซวยนะภารชิหาย และยังมีอีกทวีตระบุว่าพอโยนให้เพื่อไทยทำพ่อทีมก็ปั่นม็อบเลย ซึ่งหลังจากนั้นก็มีชาวเน็ตรีทวีตโพสต์ดังกล่าวและคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์กันมากมาย